พิกุลทั้งหลายฐานะห้าประการเหล่านี้อันสมณนะพรามเทพมารปรมหรือใครใในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนามีอยู่ห้าประการอย่างไรเล่าห้าประการคือสมณนะพรามเทพมารปรมหรือใครใในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศเลยดังนี้ปิกุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการนุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวาย ร่ำไรรำพันทุบอกร่ำให้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวาย ร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุกปกรมให้ย่อมถึงความหลงไหลปิกกุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ดังนี้ปิกกูทั้งหลายสงสารน,นี้กำหนดที่สุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจะดสำคัญความก้อนั้นเป็นอย่างไรน้ําตาที่หลั่งไหลของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวนร้องไห้อยู่ เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจเพราะประพราดจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี้กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากันภิกูทั้งหลายน้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาโดยกาลนานนี้แหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลยพวกเธอได้ประสบมรณะกรรมของมารดาตลอดกาลนานน้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ประสบมรณะกรรมของมารดาคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพระพลากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดาของพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวของบุตรของทิดาความเสื่อมแห่งญาติความเสือเเส่อมแห่งโภคะพวกเธอได้ประสบความเสื่อมเพราะโรคตลอดกาลนานน้ําตาที่หลั่งไหลออกของเธอเหล่านั้นผู้ประสบความเสื่อมคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพราดพลาดจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลยข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่าเพราะเหตุว่าสงสารน,นี้กำหนดที่สุดเบื้องตน้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตนาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสัตว์เหล่านั้นได้สวยทุกขความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มพูนปัตตีที่เป็นป่าชา้าตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้นภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะกลายกำหนัดพอแล้ว เพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกคุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้พิกขุทั้งหลายอริยสัจสี่อย่างเราไหนเล่าสี่อย่างคือ เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัตคือทุก์ขอริยสัตคือเหตุให้เกิดทุกอริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์อริยสัตคือทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ดังนี้ อนุนตถาคตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าสัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นสัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่าข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีการแตกดับเป็นธรรมดาว่าสิ่งน,นี้อย่าฉิพหายเลย ดังนี้ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็ก และใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้นวัยของเราแก่งอมแล้วชีวิตของเรารึกลีแล้วเราจากละพวกเธอไปสาระของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลเป็นอย่างดีมีความดําริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดในธรรมวินัยนี้ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจากราชาสงสารทำที่สุดแห่งทุกได้ ภิกุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมารฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมรตยูฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมรรตยูชนเราใด ถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มานไปไม่ถึงและที่ที่มรุตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันกเกษมกระแสะแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วปิกกุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มากมูมด้วยปราโมทราถนาธรรมอันกเกษมจากโยก่าเถิด